อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับเกม Left 4 Dead 2 นะครับผมกับด่านที่มีชื่อว่า No Mercy นะครับผม
The subway can take us straight to Mercy Hospital.
ตอนแรกเราต้องเลือกปืน เฮ้ยทำไมไม่มีซามูไรอีเหี้ยเอ้ย นะครับกับด่าน No Mercy นะครับผม ซึ่ง บอกได้ว่าด่านนี้ Tank เยอะมากนะครับผมด่านสุดท้ายมากัน3ตัวเลย นี่มันต้อง ไม่ได้เลยวันนี้ต้องหาซามูไรนะครับไม่ได้ซามูไรเนี่ย ร้องไห้ทั้งวันวันนี้ไม่ได้ ซามูไรก็ปืนไปก่อน โอ้ตกทำไมวะโอ้ ซึ่งด่านนี้แรกๆก็อาจจะสั้นๆหน่อยแต่ด่านสุดท้ายโอ้ไม่อยากบอก โคตรระยำมากันเยอะมากนะกองทัพนะครับสมรภูมิ Zombie เฮ้ยกูเห็นแล้ว อีกูเห็นแล้วโอ้เงยวันนี้ อย่ารอดนะครับวันนี้นะ นี่โอ้ซามูไร อ้าวไปทางไหนอะทีเนี้ย เดี๋ยว ลงทางโอ้ ออกทางนี้หรือเปล่าวะ อ๋อ โอ้โหกองทัพสมรภูมิเกียโอ้ Hunter อย่าลุกอย่าโอ้ ช่วยด้วย ลุ้นเอีย ช่วยด้วยช่วยด้วย เอียเงาอ่ะเงาอ่ะโอ้ นี่โอ้3 combo เลยเมื่อกี้เนี่ย Hunter Jockey Smoker อี มันต้องใช้สติในการเล่นนะครับผมไม่มีสติดิ อย่าหวังเลยว่าจะรอดนะครับผม แต่ถ้าเล่นแบบไม่มีสติบางทีก็รอดนะ
I know we make it.
โอเค โอ้ วิโอ้มาอยู่อะไรตรงนี้วะ อีเหี้ย อีเหี้ย ใครสตาร์ทวิท โอ้
Let's get you back up on your feet.
บิวนะครับบิวเป็นคน start Witch นะครับมึงแน่มากนะครับก็จบกันไปใน capture แรกนะครับกับด่าน No Mercy นะครับผม ไม่ได้แล้วนะครับ เทียบกันแล้ว Witch กับ Tank ใน Witch ตีแรงกว่านะครับผมสตาร์ทครั้งทีนี่ ได้ฮิวเลย โอ้มี Refighter เยส ที่หนึ่งแล้วนะครับผมเนื่องจาก เอ้า ทำไมกูอยู่ที่สุดท้ายวะโอ
Time for a health kit.
้ ไม่ได้ ต้องฮิวนะครับมึงยิงเหี้ยอะไรวะโอ้ ได้ฮิวแล้วนะครับ97% แล้ว ดูซีดีกว่า โอเค เหลือศาสตร์เกมนี้โอ้โห เป็นเกม Left 4 Dead นะครับจะบอกตรงๆเลย โอ้ Zombie นี่ free running ได้นะครับผม ไต่กำแพงได้ทุกที่โอ้ไม่เลือกที่นะครับ free running ถือว่าเป็นเกมที่สมจริงอีกเกมหนึ่งนะครับ แม่งทำไมเรา free running ไม่ได้วะ อ้าว ทำไมมันไม่มีระเบิดนั่นวะระเบิดตู้มมัน ระวังวิทย์ไว้ให้ดีด้วยแล้วโอ๊ยทำไมไม่เปิดไฟวะเนี่ยโอ้ ถือว่าเรือสาดนะครับเกมรุนแรงอีกเกมนึง ทำไมมัน โอ้แทง กระเด็นเลยเฮียโอ้ อะไรแผ่นดินไหว 7.9 ลิตรอีเหี้ยแทงโอ้อย่าไม่ตาย มึนโอ้มึนเว้ย มึนโอ้ดาวกันแล้วดาวกันแล้วโอ้ ตายสิวะอี ตายสักที โอ้ เป็นสมรภูมิเลยเฮียเอ้ย ดาวกันกี่คนวะ เดี๋ยวช่วยใครวะ
Back up on your feet.
ลุยส์
Wait up, I'm healing. Francis? No!
นี่แหละครับ ศพแทง ทำไมหน้าตามึงเป็นอย่างงี้วะ ตัวใหญ่ชิบหายไปกินเหี้ยอะไรมาโอ้ เก็บ กระสุนนะครับ
Ammo here.
เพื่อความปลอดภัยของชีวิตข้างหน้า ข้างหน้าโอ้โหกองทัพเลยเหี้ยเอ้ย
Hey, there's weapons over here.
เข้ามาลูกเข้ามาโอ้โหไม่ใช่วันนี้ เข้ามา ยัดอย่าปล่อยโอ้ ต้องไปครับต้องไปแบบเงียบๆนะครับเดี๋ยวลุงจะตื่น อะไรวะ Charger
Watch out!
เดี๋ยวเราไปปลุกเพื่อนก่อนเพื่อนนอนอยู่ในห้องน้ำมีเฮียโดนแทงตบ อะไรวะ Hunter
Great shot.
โอ้ ทำไมช่วงนี้มันระยำงี้วะ อ้าวโล่งซะงั้นนะครับ อะไรนะ โอ้โหนอนเด็กวิชัยยืนอยู่คนเดียวไม่ เหงา
Ammo here.
เฮ้ย เสียงวิทย์ร้องไห้ ปีเหี้ย หน้าประตูเลยเหี้ยโอ
Over here.
้ งานเขาแล้วกู มานั่งอะไรตรงนี้โอ้ ไปไงวะ สตาร์ทวิทย์สิเอีย เดี๋ยวนะครับยิงช่วยกูหน่อยนะ แป๊บเอาแล้วกูสตาร์ทวิทแล้วหนีตัวใครตัวมันเอีย อย่าไป เอ้ย เหี้ยทำไมมึงไม่ยิงช่วยกูวะ โอ้ อยู่ไม่ได้มึงเอ้ย ไม่รู้ซะแล้วคนโดนวิทย์นี่ ใจแทบขาดโอ้ อีวิทย์เที่ยแล้วทำไมมึงมานั่งหน้าประตู มึงไปนั่งที่อื่นก็ได้ทำไมมึงต้องมานั่งตันหน้าประตูกูด้วย อะไรวักวักใครวัก ใครวักโอ้ เล่นสะขนลุกเลย โอ้ไม่ได้แล้วครับ กดสวิงนะครับเราต้องรีบเข้าไปในห้องไม่ได้นะครับ เก็บยาด้วยก็ดี อะไรวะ Tank มาเหรอโอ้ นี่ตกใจเลยนะเนี่ย มาเป็นสมรภูมิเลยทีนี้ สมรภูมิ Zombie นะครับเราต้องบู๊ จ็อกกี้ช่วยกันด้วยโอ้ ทำไมมันเยอะเยอะ มีสมุไรค่อยว่าไปอย่างนะครับ Spitter โอ้โหใครมาปล่อยน้ำเขียว น้ำเน่าโอ้ มา Smoker ใครโดน ขอเยี่ยมโอ้ Smoker
Ammo here!
อยู่ในห้อง พักเบรก มี M16 หรือเปล่าเนี่ย ไม่ได้มีแต่ shotgun อ้าว อ่ะหาทางลงนะครับตอนแรกเราต้องลงบันได ทำไมห้องมืดโอ้ไม่เปิดไฟ อี คอมพิวเตอร์เอาหายซะงั้นโอ้ ได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์ละโอ้ เฮลิคอปเตอร์จ็อกกี้จ็อกกี้ช่วยกูด้วยโอ้ เฮ้ย Spitter เดี๋ยวนะเดี๋ยวโอ้ ใครจะ ชิบหายแล้ว โอ้ ใครไปยิงรถโอ้ ปิดประตูตึบ สบาย หิว เอ้ยเข้ามาทำไมไม่ปิดออกอีเหี้ยโอ้ เอาละครับ สำหรับการเล่นนะครับ ติดตาม part ต่อไปนะครับเขาจบรายการไปแค่นี้นะครับขอบคุณครับผม